สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
วันนี้มีประเด็นแหลมคมครับ
ครับ
เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทย
ครับ
ในสมัยอโยธยาครับ
ครับ
โอเค บางกลุ่มก็บอกพระนเรศวรมหาราช สมควรแล้วที่จะได้รับคำว่ามหาราช The Great The Great King แต่ก็มีอีกบางส่วนมองว่าเก่งจริงหรือสำหรับประเด็นนี้ผมขอถามอาจารย์เจริญชัยนิดนึงครับผมอาจารย์มองเรื่องนี้อย่างไรครับ
ครับ ก่อนจะไปตรงนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับอบอลต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง
ครับ
เนี่ยอาจารย์สอนโดนเล่นงานก็เพราะผมพูดในส่วนแต่ผมพูดในเชิงของ ไม่อยากใช้คำว่าอวยคืออย่างนี้ คนชอบไปอย่างหนังของท่านมุ้ยเนี่ย
ครับ
ไปเน้นว่าพระนเรศวรมีบารมีเลยยิงปืนข้ามแม่น้ำได้แล้วก็เน้นให้มียุทธหัตถีแต่จริงๆผมบอกตรงนะ
ครับ
เวอร์ชั่นของการ เกี่ยวกับพระมหาอุปราชาเนี่ยนะ
ครับ
มีทั้งแบบว่ายุทธหัตถีมีทั้งใช้ปืนยิง
ครับ
และใช้ปืนยิงก็มีทั้งพระนเรศวรซ่อนปืนเข้าไปยิง
อืม
มีทั้ง ลูกน้องพระนเรศวรยิงแต่ผมบอกนี่ครับอบอลไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหนพระนเรศวรก็เก่ง
อืม ครับผม
ยกตัวอย่างโปรตุเกสยิงพระนเรศยิงพระมหาอุปราช สิ้นพระชนม์เนี่ย แล้วมันเกี่ยวกับพระนเรศวรนะก็พระนเรศวรเป็นเจ้านายไง
อืม
คือเข้าใจไหมว่าคนชอบบอกว่าเนี่ย เจ้านายต้องอย่ากลัวลูกน้องเก่ง
ครับอาจารย์
นี่แหละคือเก่งกว่าไม่เก่งกว่าไม่รู้แต่รู้อย่างหนึ่งว่าถ้าลูกน้องทำสำเร็จนายก็ต้องได้หน้าด้วยเพราะงั้นนายไม่ต้องกลัวถ้าได้ส่วนเปิดกว้างไง
ครับ อืม ครับ
คือบีบบังคับด้วยพวกโปรตุเกสมาช่วยไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการ control ลูกน้องได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความเก่ง
อืม
อบอลรู้ไหมว่า ทหารรับจ้างเนี่ยบางทีถ้า control ไม่ดีอ่ะทหารรับจ้างก็ลกที่เต็มที่เอาเงินอย่างเดียวไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงมองว่าในส่วนเก่งหรือแม้แต่ซ่อนปืนไปยิงนี่ก็คลาสสิกนะ
ยังไงฮะอาจารย์
คือ ทางการทหารมันไม่สำคัญหรอกเล่ห์เหลี่ยมอุบายและอะไรแรง
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้ยังไงพระนเรศวรก็ถือว่าเก่ง
อืม
ประเด็นที่ผมอยากจะสื่อก็คือว่า ประเด็นนี้ เราต้องมองภาพว่าพระนเรศวรไม่จำเป็นต้องชนะพระมหาอุปราชาด้วยการยุทธหัตถีเท่านั้น
อ
นั่นคือ old model ครับแต่ผมเป็น
ืม อืม
modern
คือเอาง่ายๆ old model เขาบอกแค่ว่าพระนเรศวรเก่งเพราะว่าทำยุทธหัตถีชนะใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็น
ใช่
postmodern หรือเป็น a new model ไม่ว่าพระนเรศวรจะชนะ ด้วยวิธีใดก็ตามท่านก็สมควรได้คำว่า the great หรือมหาราชเพราะท่านทำให้ไทยชนะถูกไหมอาจารย์
ต้อง ถูกต้อง ครับไทยชนะเลยนะครับ
ทำให้ไทยชนะนะฮะ
ครับ
ไม่เกี่ยวไทยภักดีนะ
ใครชนะเราต้องโควิดเราต้องทำใครชนะนะตอนนี้เงียบไปเลยนะ
อ่ะ อ่าโอเคได้ได้
โอเค ต่ออีกประเด็นหนึ่งครับอาจารย์
ครับอาจารย์
อาจารย์รู้ไหมครับมีคนถามผมว่าในบรรดาพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยา34พระองค์เนี่ยผมชอบใครที่สุดอาจารย์รู้ไหมครับ
พระนารายณ์
ถูกทำไมผมถึงชอบพระนารายณ์ล่ะ
อ้าวก็ค้าขายเก่งไงอ๋อก็มีหัว
ไม่เกี่ยว
business นะ
ผมชอบค้าขายเว้ยแต่พระนารายณ์อยู่ในฐานะประมุขต้องเก่งการเมือง
เออ อืม
อ๋อรู้ไหมผมชอบใคร
พระนเรศวร
ไม่ใช่
อาจารย์ไม่ชอบมหาราชเหรอ
ผมชอบคนที่อยู่เบื้องหลัง
ใครครับอาจารย์
อ๋อตอบได้ไหมล่ะ ใครที่อยู่เบื้องหลังมหาราช
ไม่รู้
พระมหาธรรมราชา
อ๋อ
นั่นแหละ คือ
ทำไมฮะอาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงครับผม
เขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังมหา เขาเป็นพ่อของพระนเรศวร
อืม อืม
นะทำไมผมถึงชอบเขาคือ ท่านปูพื้นในพระนเรศวร หลายประเด็นนะผมไปดูคลิปมาหลายคลิปนะ
อืม
อันหนึ่งก็คือ ตอนนั้นเราเสียกรุงใหม่ๆ เขมร มาตีเราเราเกือบไม่รอด
อืม อืม
เราเกือบไม่รอด
อืม
พระมหาธรรมราชา ร่วมมือกับพระนเรศวรขับไล่ไปได้
อืม
แต่ใช้ตรงนี้เป็นข้ออ้างครับเสริมสร้างซ่อมแซมกำแพงเมือง
อ
พืม่าก็ทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรครับ
ม ครับ
เพราะเราอ้างว่าเขมรมาเราต้องสร้างกำแพงเมืองเพราะไม่เราป้องกันตัวเองไม่ได้แล้วคนเราน้อยนั่นแหละครับ
อืม อืม อืม
ทีเนี้ยผมต้องอวยท่านมุ้ยหน่อยผมชอบฉากที่ท่านมุ้ยทำคือพระนเรศวรอยู่ไปประกาศอิสรภาพและมีฉากที่โอ้โหชัดชัยเล่นดีบอกหน้าที่ประกาศเนี่ยต้องเป็นหน้าที่เราพระนเรศวร่ทำเกินไป
ครับ ครับ นี นี่
แต่ที่ผมชอบคือพระมหาธรรมราชาผมว่าความบุคลิกเขาเป็นคนระมัดระวัง
นี่ ครับ
แต่ก็กล้าเสี่ยงในการ
อืม
พอพระนเรศวรบอกว่า คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไม่อยากประกาศนะแต่เขากลัวไงเพราะว่ากองทัพเราสู้กับกองทัพของ พระเจ้านันทาบุเรงนองไม่ได้แต่พอพระนเรศวรบอกว่าจะไปเทครัวมาจากหัวเมืองเหนือ
อืม อืม
พระนเรพระมหาไอ้พระ ผมเห็นแววตากระหายเลือดของแววตาของพระ มหาธรรมราชาบอก
ครับ
งั้นรีบทำด่วนเลยเห็นปะ
อืม
นี่คนที่เก่ง when the fact change เนี่ยพอรู้ว่าพอสู้ได้รีบทำเลย
ก็สู้เลย อืม
คือนี่แหละคือความเก่ง
อืม
แต่เขา อาจจะมีจุดเสียที่ระมัดระวังมากเกินไปแต่บางครั้งก็จำเป็นไง นั่นแหละแต่เขาเป็นคนที่หนุนเสริมพระนเรศวรเนี่ย แล้วผมกลับมาเรื่องเดิม พระมหาอุปราชไอ้พระมหาธรรมราชาดูเหมือนจะขี้กลัวแต่จริงเขากล้านะ
อืม
ทำไมครับ อบอลก็รู้ การรัฐประหาร อย่าไปคิดไม่ใช่บิ๊กตู่การรัฐประหาร ขุนวรวงศาท้าวศรีสุดาชาเนี่ยหัวแรงใหญ่
ครับ
คือพระมหาธรรมราชา
อืม
นะกล้าทำไง
อืม
ซ่องสุมกำลังเพื่อเด็ดหัว ถ้าทุกอย่างเตรียมพร้อมป้องกันอะไรหลายๆอย่างก็ทำนะแต่ถ้าไม่มีแนวระวังหลังไม่มีการปูพื้นพระนเรศวรก็ อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบนี้คือมันจะเป็นการเสริมประสานเหมือนกับหลี่เจียนกับหลี่เซี่ยหมินหลี่เจียนเป็นคนวางรากฐาน
อืม อืม
นะแล้วก็โดนโจมตีว่าเป็นแม่เฒ่าหลี่แต่สุดท้ายเนี่ยก็เป็นปูพื้นเนี่ยผมชอบคนแบบนี้
อืม อืม อืม
นะปูพื้นเนี่ยเพราะผมก็ไม่ค่อยชอบเสียงกัน
อืม
นะแต่ผมปูพื้นนะ
อืม
เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็อยากจะให้มองพระนเรศวรโดยองค์รวม
อืม
นะมองในหลายๆมุม
ครับ
นะครับ
สรุปพระนเรศวรนี่ก็คือมหาราชของจริง
มหาราช
ครับไม่ว่าจะชนะเพราะปืนยิงหรือทำยุทธหัตถีท่านก็ชนะ
คือ ใช่ ใช่ หรือแม้แต่มีพ่อเตรียมให้ก็ต้องผนวกไปด้วย
อ่ะก็ถือว่าชนะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะให้มองภาพรวมและมองให้เห็นความจริงนะ
ครับ ครับ
ทีมเวิร์กสำคัญ
ครับ
เราเก่งคนเดียวไม่ได้
ครับ
เราต้องมีคนหนุนหลัง
ครับ
หรือถ้าเราเป็นคนที่หนุนหลังคนเก่งเราก็ต้องหาคนเก่ง
ครับ ครับ
นะครับสวัสดีครับ
ครับ